มั่งอะ
โอ้โหกู
สวัสดีครับแม่คอย
หวัดดีลูกไอ้คุณ
ดี
ฮะ
แม่เป็นไงบ้าง
อุ๊ยเดี๋ยวนะลูกนะ
อะไร
ไอ้ชิบหายออกมาใครตดเนี่ยฮะ
แกใส่แมสอยู่น่ะ
ฮะ
ป้าใส่แมสอยู่
มึงลองเปิดแมสดิล่ะ
โอ้โหปากเหม็นเป็นตูดเลยแล้วเนี่ย
บอกแล้วเวลาขี้ให้ล้างปากด้วย
จริงด้วยปากกูเอง ไอ้ควย
ป่วยแล้วเป็นอย่างนี้
สมควรมันบอกว่า
ว่าไงลูก
แม่คอยไม่ค่อย
โอ้โห นี่ยายคอยแกหนักนมหรือเปล่า
หน้าอกใหญ่แม่ลูกอ่อน
มึงนี่ปากดีไอ้ชาติกบ
เนี่ยพอมึงพูดเขาก็ปิดทีนี้ก็ไม่ไปดูกันหมดเลยใช่ไหมกูเห็นตั้งนานกูยังไม่พูดเลย
อ้าว
เขาดัก
มึงเห็นบ่อยแล้วมึงก็แบ่งคนอื่นดูบ้างไอ้ควย
เขาบอกยายคอยป่วยจริงเหรอครับยายคอย
จริงลูก
จริงเหรอจ๊ะ
ป่าป่วยลูกควยเอ้ยควย
แม่
ปั๊บปั๊บ
แกนี่สะอ่อนมันคักแม่เอามือลูบข่วยด้วย
แม่
หน้าควาย
สวัสดีจ้าคือ
ไอ้คุณโอ้ยป่าใส่แม่ดีกว่าลูก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ทำไม
อะไรลูก
กูถามเจ้าภาพแม่ลิเกสนุกบึงไหมนี่แหละ แกนั่งเหมือนหมอเพลงโคราชเก่าเนาะ
เอ้ยกบมึงพูดจะเห็นภาพเลยจริงๆ
เจ้าภาพนั่งหลับแล้วกูยังจะต้องแต่งต่อไหมเหรอ
นี่งานเขาจัดมากี่คืนแล้วเนี่ย
ตาเขาปิดแต่หูเขาฟังอยู่
ไอ้งานมันเกิดไม่ใช่งาน100 วันอีเวนงานมันเกิดแม่แกเหนื่อยงานแก
ไอ้ขุนเอ้ย
ครับ
เอ็งเห็นอีน้ำค้างมันบ้างไหมลูกป้าไม่เห็นหน้ามันหลายวันแล้วไม่รู้มันไปไหน
เออ
เห็นบ้างไหมลูก
ผมเห็นครับ
เห็น
พวกผมทุกคนเห็นน้ำค้าง
ไปไหนอะลูก
ขึ้นรถเก๋งสีแดง เข้าไปกับเสียในกรุงเทพครับแม่คอย
เข้าไปกับเสีย ไอ้ควย
คนที่น่าไปกรุงเทพน่าเป็นมึงนะไม่น่าเป็นอีกครั้ง
เอ้า
ว่าไงจ๊ะแม่
เป็นความจริงเหรอว่าไอ้ควย
จริงครับผมเห็นเต็มสองตาเลยมานั่งรถเก๋งไปกับเสียเข้ากรุงเทพแล้วครับ
แล้วมันไปแบบนี้ มันจะอันตรายหรือเปล่าวะไอ้ควย
ต้องอันตรายอยู่แล้วครับกรุงเทพไว้ใจกันไม่ได้
แล้วกูจะทำยังไงได้เหรอฮะไอ้ขุนเอ้ย
ครับ
ป้าจะทำยังไงดีนะลูกป้าเป็นห่วงอะฮะอีน้ำค้างมันจะเป็นยังไงบ้าง
คือ งั้นเดี๋ยวป้ารอผมแป๊บนะครับ
ทำไมอะลูก
เดี๋ยวผมขอปรึกษากันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมมาบอกป้านะ
ได้
ได้ลูก
เอ้ย4 ตัวบาท
อะไร
ว่า
ประชุมด่วน
ฮะ
ประชุ
ควาย สี่กุมารขาดควายไม่ได้ควาย
มึงเชื่อกูเหอะ
ม
ถ้าวันนี้เราปล่อยให้
โอ้ย
อะไรมึงวะ
หงอนมึงอะหงอนทิ่ม หงอนมึงอะหงอน
อุ้ยตาเซอเอ้ย
โง่จริงๆเลย
มึงว่าไงว่ามา
ถ้าวันนี้นะ
เออ
เราปล่อยให้เยคอย
อืม
อยู่บ้าน
อืม
รับตาพวกเราเนี่ย
ใช่
อ่ะ
กูว่าไปตามน้ำค้างในกรุงเทพแน่
อืม
มึงเห็นดีด้วยกูไหม
ไม่เห็นดี
จะทำยังไงดีวะ
มึงเห็นดีไหม
เออกูเห็นดีด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย มึงมายังไงเนี่ยคอย
ยายคอย
ไอ้กล้วยพักนี้มึงยาวขึ้นนะ
กูละเมอ
หัวคน
เอาเนี่ย เอาไง
โอ้
เอาอย่างนี้
เอายังไง
เดี๋ยวกูอาสาไปตามน้ำค้างกลับมาดูใจแม่คอย
เอ้ย
อ้าว
แต่ไปกรุงเทพมันต้องมีตังค์
ต้องมีตังค์
เออ
มีตังค์วะ
กูนะ
เออ
ไอ้เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึง
นี่ไอ้กบซะอย่าง
เออ
ไม่มี
เอ้า
มึงอะมีไหม
มึงจะเอาเท่าไหร่
2,000
พอไหม
พอ
กูไม่พอให้มึงหรอก 2,000 กูไม่มี
มึงอะมีตังค์ไหม
เอาเท่าไหร่
2,000
ขนหน้าแข้งไม่ร่วง
เออ
นี่
ขนหัวล้านเลย กูจะมีแล้วไงกูก็อยู่กับมึงจนอย่างมึงเนี่ย
แล้วกูจะไปหาที่ไหนว่าคนที่มีตังค์ใครวะในหมู่บ้านเราที่มันจะมีตัง
เออ ยืมว่าอ้าว ใส่กับ
เอา มึงเป็นอะไรเหรอฮะมานั่งบี้อยู่นี่
ป้า
อีควร
เป็นอะไรอีกควร
อีควร
ทำไม
มึงมานี่นี่
โอ้โห
มันเอาอะไรเรียกวะ
พี่เอาอะไรเรียกหนูเนี่ย
แม่งทำยังก็โกยปลด
ไป ดังไม่มียังเสือกทำหน้างออีเวน
แวบ แวบแวบ
อีควรเนี่ยมีเงินแน่
ทำไมอ่ะ
มึงไม่เห็นไงขนาดชุดยังใช่แผงโซล่าเซลล์เลย
อะไร
ไม่ใช่
ลายกระโปรงเขา
ลายเขาลายกระโปรงเขา
มึงนี่เนาะ
นึกว่าแผงโซล่าเซลล์
ไอเวียน
กูมองไปเก็ต
ดีไม่บอกลายกระโหลงทองมึงเนาะ
ในฐานะที่มึงมีตังค์ที่สุดในหมู่บ้านกูยืมตังค์ 3,000 กูจะไปกรุงเทพ
โอ้ยแม่พูดง่ายเนาะ ตังตึงที่ไหนนะไม่มีแล้วตอนเนี้ย
แล้วมึงมีอะไร
มีแต่หมู
อ่ะ
เอาหมูไปสิ
โอ้ยอีควร
อะไร
มึงเป็นคนอย่างนี้เนี่ย หน้าตาก็ดี ความคิดมึงทำได้ยังไง
ถูกต้อง
กูขอเงินมึงไม่มีเงิน
ทำไม
เออ
มึงบอกมีแต่หมู
เออ
ใจคอมึงใช่กูขี่หมูเข้ากรุงเทพอ่ะ
แม่
มานี่เลยควาย
ไอ้ขวด
มึงนี่
ไม่หมู
ไม่เสียเวลาคุยตั้งนาน
โง่และยังอวดฉลาด
บ้าใครก็จะขี่หมูไปล่ะ
เออ
แล้วมึงมีหมูเนี่ยมันจะช่วยอะไรกูได้
นี่พี่ก็โง่แบบนี้ไงพี่ค้างก็ถึงไม่เอาอ่ะ
อะไรวะ
ก็หมูเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นเงินสิเอาไปขายทั่ว
ขายสุดแล้วจะขายถั่วขายหมูเอาให้แน่
เปลี่ยนเป็นเงิน
ขายหมูทั่ว
เอาจะเอาถั่วหรือหมูเอาไอชิบหายเอา
ไม่ใช่ภาษาโคราช
มึง เออ
เขาหมายถึงขายหมูสิ
เออ
เออ
ไอ้ทั่วนี่แปลว่าสิ
เออ
มานี่มึงนั่งนี่เดี๋ยวกูสอนแปลเอง
แม่งฟังไม่รู้เรื่องแล้วเสือกพูด
อย่าคอย เดี๋ยวฉันไปตามอีกครั้งให้ แต่ตังค์ไม่มีเลยสักบาท
ตังไม่มี ไอ้ควย
อะไร
ไอ้เติ้ล
มึงสงสารป้าไหม
เออสงสารสิ
เหมือนมึงมานั่งเที่ยวไงไม่รู้
ไอ้กบไอ้ควย
มีต้นไม้หน่อยนี่ใช่เลยนะเนี่ย
มึงสงสารป้าไหม
สงสารจ้า
ป้าไม่มีเงินเลยลูก
เออ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอายังไงป้า
แกอย่าบอกนะจะให้ฉันขี่นมแกเข้ากรุงเทพ
เฮ้ยไม่ใช่
สมองมึงเนาะไอเวร
กูตัดสินใจแล้ว
เออ
กูจะขายตัวให้กับมึงสองคน
ฮะ
ไม่
มา no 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 no
ไอ้ควย
กูว่ากูเอาหมูอีกควรดีกว่ามึงอีกไม่เอามา no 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 no
ไอ้ควย
อะไร
มึงช่วยป้าเถอะ
ปล่อย
ป้าเอาไม่แพงหรอกนะลูกนะ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เอาสัก20ก็ได้
ถ้าเกิดป้ารักปล่อยควยเหอะอย่าจับควยไว้เลย
โอ้ยควย
อย่าล้างควยไว้
ป้าปล่อยขวยไปไม่ได้ป้ามีขวยอยู่คนเดียวป้าขวย
อย่าดึงควยอย่าดึงควย อย่าดึงอย่าล้างควย
ไอ้ขวย
อย่าดึง
ไอ้ขวย
ป้าอย่าถูควยได้ไหม
โอ้โหไอ้เวน มึงนี่ทั้งดึงทั้งถูเลย
กดร้องละ
พี่ขุน
ว่า
แต่ว่าให้หมูน่ะไม่ได้ให้ฟรีๆนะมีข้อแลกเปลี่ยน
ข้อแลกเปลี่ยนอะไร
นี่ถ้าหากว่าพี่น่ะ เอาหมูฉันไปขายเอาเงินเข้ากรุงเทพถ้าพี่กลับมาพี่ต้องเป็นผัวฉัน
อ้าว
เอาไหม
ควร
ไม่งั้นก็ไม่ต้องเอานะ
ป้า
อีนั่นพังอาจขึ้นมาอีกแล้ว
ของโคราชลูกจะลองไหมผัดหมี่ลูกผัดหมี่
มีอะไรอ่ะ
กูก็ไม่เคยเห็น
อาจ ไอ้ลูกเอ้ย อาจจะผัดนานไปหน่อยดำปีเลยลูก
แกะซีอิ๊วอะแกะซีอิ๊ว
เออมันติดกระทะลูกมันติดกระทะ
อ๋อ
ไฟมันเลียขอบ
โว้ยนั่งเธอนมหมวกเล็ก
มึงนี่เนาะไอ
งู
กูก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเคยเห็นแต่เอาหมามาแลกคู่นี่เอาหมูมาแลกผัวนะมึง
ชาติ
ใช่
เออ
เอายังไงยอมไม่ยอมไม่ยอมก็ไม่ต้องเอาไม่ให้
อ้าวเฮ้ย
เอ้ย
แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อน
กู มึงแก้ผ้าเดี๋ยวกูเอาหน้าละเลงเอง
เฮ้ย
แก้ตัวไปก่อน
คือเหมือนตบปากรับคำไปก่อน
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
แล้วค่อยว่ากันตกลงจ้ะเดี๋ยวฉันไปตามน้ำค้างกลับมาให้
เออขอบใจมากอีกควรเดี๋ยวป้าเป็นพยานให้นะลูกนะ
จะเป็นพยานให้นะป้า
มึงมีผัวแน่ปีนี้
จ้ะ
ไปขายลูกหมูสู่กทม ไปตามลูกหัวหมอลืมแม่ สร้างเรื่องมองไม่ ไรของแม่ลืมพระคุณแม่ จบมวน ทิ้งข้าวเขียวๆทิ้งเขียวให้คอยปล่อยให้แม่คล้อย
เออ
โอ้โห
โอ้ยคอยเอ้ย
คร่ำครวญเดี๋ยวฉันรีบกลับมาจ้ะ
รีบมานะพี่ขุน
สภาพมึงเหมือนข้าวควรไหมเนี่ย
ไป
สมควรรอนะ
รอนะเว้ย
แกเนี่ยทำตัวไม่น่าสงสารเลย
ป้าป่วยป้าป่วย
รับปากกับป้าคอย เพื่อเข้ากรุงเทพ